แต่ถ้าย้อนเหตุการณ์ในช่วงก่อนเกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆค่ะ หลังจากที่มีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิด เห็นคนที่ขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุบรรจุวัตถุระเบิด ไปจอดที่หน้าแฟลตตำรวจสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้น เมื่อไปตรวจสอบค่ะ ก็พบว่าคนที่ขับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ คุณผู้ชมคะการแกะรอยไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดทุกเส้นทางของตำรวจ เพื่อดูเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุขับรถผ่านเราไล่เรียงเส้นทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูชัดๆกันค่ะ พบว่าผู้ก่อเหตุขับรถกระบะออกมาจากอบต.ทานโต แล้วก็เวียนเข้าไปในพื้นที่หมู่ 4 บ้านบันนังกูแว ตำบลบันนังสตา จากนั้นวกเข้าไปในพื้นที่อำเภอยะหา ก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ตำบลเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา แล้วก็ขับรถไปจอดที่แฟลตตำรวจภูธรบันนังสตา ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุระเบิด จะเห็นได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับ2อำเภอค่ะ คือบันนังสตาและอำเภอยะหา ภาพตามเส้นทางเหล่านี้เป็นเบาะแสที่นำไปสู่การควบคุมตัวนายมุสตอฟามาและอายุ 27 ปี เป็นผู้ช่วยช่างโยธาอบต.ทานโต ส่วนอีกคนหนึ่งที่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องก็คือนายมรอปีฮัมมะอายุ 45 ปี คนนี้เป็นช่างรับเหมาซ่อมประตูอบต.เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมค่ะ พบว่านายมุสตอฟาคนที่อายุ 27 ปี มีความเชื่อมโยง แล้วก็เป็นญาติกับนายแวอุสมานแวโมง ผู้ก่อเหตุความไม่สงบที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อำเภอบันนังสตาและอำเภอทานโต ซึ่งก็มีหมายจับในคดีอาญาด้วย ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบแต่ละจุดตามเส้นทางที่รถคันเกิดเหตุเข้าไปค่ะ ว่ามีความเชื่อมโยงกับใครบ้างในแต่ละพื้นที่ค่ะ